ท่านผู้ชมที่เคารพครับและนี่คือข้อมูลพิธีเปิดการแข่งขันสันกาลาคีรีเกมในครั้งนี้ณสนามกีฬากลางจังหวัดปัตตานีนะครับโดยคณะกรรมการจัดการแข่งขันนี่ตั้งแถวต้อนรับประธานคณะกรรมการหน้าบันไดทางขึ้นอัฒจันทร์ประรำพิธีครับหลังจากนั้นวงโยธวาทิตของโรงเรียนเบญจมราชูทิศปัตตานีบรรเลงเพลงมหาฤกษ์ครับมีการแสดงการกระโดดร่มนะฮะและก็นำธงกีฬาประจำจังหวัดนะครับและก็อุปกรณ์อื่นๆลงมามอบให้กับเจ้าภาพจัดการแข่งขันนักเรียนผู้เชิญธงชาตินะครับธงกีฬาธงจังหวัดนี่ออกมารับธงชาติธงกีฬาและก็ธงจังหวัดกลับเข้าสู่ขบวนครับหลังจากนั้นวงโยธวาทิตโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูลก็จะนำขบวนเข้าสู่สนามตามลำดับรูปขบวนและก็ประจำที่ในสนามตามผังที่กำหนดนะครับก็มีพิธีเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสานะครับวงโยธวาทิตโรงเรียนเบญจมาราชูทิศ
ท่านประธานในพิธีในวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
บรรเลงเพลงชาติหลังจากนั้นคณะกรรมการแข่งขันลงสนามตั้งแถวหน้ากระดานหน้าประธานในพิธีนะครับ
ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทร่มเกล้า
หลังจากนั้นประธานในพิธีให้โอวาทและก็กล่าวเปิดการแข่งขันนะครับ
ข้าพุทธเจ้านายชยพงศ์
ประธานในพิธีตีฆ้องเปิดการแข่งขันวงโยธวาทิตโรงเรียนเดชะปัตตนายานุกูลบรรเลงเพลงมหาฤกษ์นะครับ
รองผู้ราชการจังหวัดปัตตานี ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน และนักกีฬาและพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานี
เจ้าหน้าที่ปล่อยแพรลูกโป่งพร้อมกับเชิญธงกีฬาธงจังหวัดขึ้นสู่ยอดเสานะครับ
ขอพระบรมราชานุญาต ถวายโอวาท
นักกีฬาถือคบเพลิงวิ่งเข้าสู่สนามจุดคบเพลิงในกระถางคบเพลิงครับ
ในการจัดการแข่งขัน กีฬานักเรียนโรงเรียนเอกชน
พิธีกรเชิญนักกีฬาอาวุโสเข้าประจำที่เพื่อนำกล่าวคำปฏิญาณตนและก็อ่านประวัตินักกีฬาอาวุโส
สอนสนามกีฬาประจำปี 2547
จากนั้นนักกีฬาอาวุโสนะครับจับชายธงและกล่าว
เนื่องในวโรกาส ที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุครบ
คำปฏิญาณตนนะฮะนักกีฬาอาวุโส
72 พรรษาดังนี้
เจ้าหน้าที่ถือธงทุกหน่วยกลับเข้าที่นะครับวงโยธวาทิตของเรียนเดชะปัตตนยานุกูลบรรเลงเพลงกราวกีฬา
ขอถวายบังคมบรมบาท อภิวาท
นำขบวนพาเหรดออกจากสนามครับหลังจากนั้นก็มีการแสดงกลางแจ้งของนักเรียน
มาศอนงพระทรงศรี เฉลิมพระชนพรรษาราชินี
สุดท้ายก็มีการดำเนินการจัดการแข่งขันกรีฑาตามสุจิบัตรครับและต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับชมบรรยากาศภาพสวยๆจากการแข่งขัน
พระสงฆ์พร้อมสดุดีสวรรคร ขอพระองค์ทรงปรีเปรมเกษมสัน
สันกาลาคีรีเกม
เป็นมิ่งขวัญองค์โพธิอนุสรณ์
จัดทำโดยโรงเรียนมูลนิธิอาซิสถาน
ไทยซึ้งซาบกราบก้มประนมกร
จังหวัดปัตตานีครับ
เทิดพระเกียรติพระมารดรคู่บารมีศรีแผ่นดิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ดัง กล่าวไปแล้วว่า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชกีฬากลางจังหวัดปัตตานีก็เป็นบรรยากาศของนักเรียนเป็นบรรยากาศของนักฟุตบอลนักมวยต่าง ซึ่งกระโดดมาชมกิจกรรมอย่างนี้นี่ ไม่ได้เป็นโอกาสที่บ่อยครั้งนักนะครับและก็กรรมกีฬาผสมผสานด้วยกัน ขณะนี้กำลังจะเป็น ขณะนี้กำลังรอ ขบวน กระโดดร่มนาฏศิลป์จากมหาวิทยาลัยถ้าอยู่ข้างในมองไม่เห็นครับลงมาตรงเป้าหมายนะครับนี่ครับนี่คือความชื่นชมนี่คือความ สวยงามนะลงมาแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นการกระโดดเพื่อ นำธงกีฬานะครับนำธง เหนือกว่าประดอนนะบังคับได้ครับบังคับลงสนามได้ ที่ชุมชนหัวหน้าสถานีวิทยุชุมชนเคลื่อนที่และศูนย์วันที่ 43 นะได้มีการประสานจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยตรงนี้ต้องขอบคุณอย่างสูง นะซึ่งท่านจ่าสิบเอกณรงค์เดชฝ่ายศูนย์นี่ท่านประสานงานไปยังกองทัพภาคที่ 4 ส่วนหน้าวันนี้จาก ทุ่งกีฬาจะเข้าสู่สนามโดยธงโยธวาทิตจากขบวนโรงเรียนเดชะปัตนยานุกูลนำเข้าสู่สนามแล้ว ลง วงโยธวาทิตจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศนำขบวนเข้าสู่สนามครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงโยธวาทิตและขบวนนักกีฬาเป็นจุดเริ่มต้นของพิธีเปิดกำลังจะเข้าสู่พิธีการอีกสักครู่หนึ่ง ป้ายสันกาลาคีรีเกมโดยเจ้าภาพโรงเรียนมูลนิธิอาทิสถานครับ ขบวนธงชาติ แต่งได้สวยงามมากเลยทีเดียว ถือว่าไม่ได้เป็นโอกาสบ่อยครั้งนักที่เราจะได้ชื่นชมกับชุดที่สวยงามอย่างนี้นะ ปัตตานี นี่เป็นคำขวัญใหม่ครับ สวนสมเด็จลือนามสง่างามมัชฌิ สถานีกลมเกลียว แหล่งน่าท่องเที่ยวน่าลงทุนนะครับ ริ้วขบวนจากหลาย ส่วนที่ส่งชื่อเข้ามาตรงนี้เลยไม่ทราบว่าจะเรียนชุดอย่างไรรายละเอียดไม่ได้ส่งเข้ามาต้องขออภัยนะครับจริงๆแล้วท่านผู้ชมก็อยากจะทราบนะ ครับ เดี๋ยวผมมอบให้ท่านอาจารย์รามานได้เป็นผู้ แนะนำตอนนี้เป็นกลุ่มยะรังนะฮะนี่กลุ่มยะรัง นะบัวมะบาเนงนะฮะบัวมะบาเนงนี่เป็นผู้ถือธง และมีคำขวัญของอำเภอยะรังบอกว่ายะรังเมืองเก่านกเขาเสียงดี ขึ้นชื่อลูกหยีทุเรียนดีหมอนทองลองกองหวานอร่อย นำเอาความจริงในอำเภอมาเป็นคำขวัญครับ เพราะเราขึ้นชื่อลูกหยีต้องนึกถึงยะรัง ใช่ครับนะครับชุดนี้ยังอยู่ในชุดของยะรังนะฮะ ชุดนี้ยังเป็นชุดของยะรังนะครับ ความรู้ นำสู่การปฏิบัติภูมิปัญญาสู่สังคม ใน นี่ถือว่าเป็นกลุ่มที่เหนียวแน่น ทราบว่ากีฬาหลายประเภทนะ เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แล้วก็มีนักกรีฑาที่มีสถิติดีด้วยนะครับ มีแกนนำนี่เป็นนักกีฬาที่เป็นนักกีฬามวย นะเคยเป็นตัวแทนมวยของทีมจังหวัดปัตตานีด้วยนะรัศมี ลูกหยีนะลูกหยี ลูกหยีครับ ลูกหยีนะที่ ลูกต้นนี้เดี๋ยวประมูลนะฮะต้นนี้ประมูลนะครับ นี่ยะรังครับต้องมีลูกหยี มีทุเรียนหมอนทองมีลองกองนะครับมีลองกองยังอยู่ในชุดของกลุ่มที่7อำเภอยะรังครับโรงเรียนแสงธรรม ศึกษา เวอร์ชั่นใหม่นะเมื่อกี้ดูเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนี้เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะ สันกาลาคีรีเกมของ ดารุณศาสตร์ออกมาเป็นภาษาไทยมีคำว่าเกมด้วยนะฮะ ท่านถามว่าเอาสันกาลาคีรีมาใส่อย่างไรสันกาลาคีรีเป็นเทือกเขาที่เป็นแหล่งของน้ำตกธรรมชาติ ที่เรารู้จักกันดีก็คือน้ำตกทรายขาว น้ำตกโขงโขงเอาชื่อของเทือกเขามาเป็นเกมการแข่งขันในปีนี้นะ ครับเนื่องจากว่ากลุ่มโคโคโดยโรงเรียน มูลนิธิที่ฐานเป็นเจ้าภาพก็ใช้ชื่อของพื้นที่นะฮะเป็นเกมก็อยู่ในจังหวัดปัตตานีปีหน้าไปแข่งที่ไหนอาจจะใช้สัญลักษณ์ของที่นั่นเป็นเกม เรากำลังจะนึกถึงว่าถ้ายะรังเป็นเจ้าภาพเนี่ยต้องลูกหยีเกม นะครับ ส่งถึงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนื่องจากว่าลมนะฮะวันนี้ลมทำให้สถานที่เป้าหมายนี้เปลี่ยนไปแต่ก็ถึงท่านประธานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นกลุ่มที่สองสีประจำกลุ่มคือสีม่วงครับ เป็นแฟนซีที่ ตกแต่งได้น่ารักครับ เราเชิญชวนในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะฮะยุคนี้สมัยนี้ถ้าขี่จักรยานนี่ถือว่า ช่วยกันประหยัดน้ำมัน หลายท่าน จำความได้ไม่มียุคไหนสมัยไหนที่น้ำมันจะแพงไป20 กว่าบาทแล้ว นำขบวนออกมาแล้ว คณะครูอาจารย์ สนับสนุนในเรื่องของกีฬาและก็สนับสนุน ครับ นี่ของประถมในกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มผสมระหว่าง ของปานาเรกับยะหริ่งนะฮะเป็นกลุ่มกาโด ฟาโมเดเท สีประจำกลุ่มนี้คือสีกรมท่านะ ในกลุ่มนี้ก็จะมีโรงเรียนอาเดรอซะอิสลามียะ สังกัดโรงอำเภอปานาเรโรงเรียนสมบูรณ์ศาสตร์อิสลามอยู่ในอำเภอปานาเรนะครับ โรงเรียนส่งเสริมศาสตร์ อยู่ในอำเภอยะหริ่งโรงเรียนมุสลิมพัฒนาศาสตร์กลุ่มต่อไปนั้นจะเป็นกลุ่มน้องจิกสัมพันธ์ ในกลุ่มน้องจิกสัมพันธ์นี่จะมีสีน้ำเงินโรงเรียนบากงพิทยาโรงเรียนแสงประทีปวิทยาและชุมชนอิสลามศึกษา มีนักกีฬามีกองเชียร์ทั้งสิ้น 2,237 คน เราคงรณรงค์ในเรื่องของยาเสพติดครับ น้องๆได้ เชิญชวนรณรงค์ให้กับท่านผู้ปกครองท่านผู้มีเกียรติและก็น้องๆนั้นคงจะนำเอาข้อความ ชายผู้หญิงล้วนนะฮะนี่ถือป้ายถือธง อย่างที่เรียนแล้วว่าในส่วนของหนองจิกสัมพันธ์มี4โรงนะฮะมีศาสตร์สามัคคีบากงวิทยา แสงประทีปวิทยาและชุมชนอิสลามศึกษา เป็นกลุ่ม โรงเรียนที่มีนักกีฬาแข่งขันกีฬาฟุตบอลทักษิณลีกอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะ โรงเรียนแสงประทีปวิทยาครับ อำเภอหนองจิกเป็นโรงเรียนในตำบล บุงงอซิงเงะ ครับ เนื่องจากว่าไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมข้างหลังนี่เป็น นี่หนองจิกนี่ กลุ่มหนองจิก ทั้ง4โรงเลยฮะก็มาค่อนข้างเยอะนะเพราะระยะทางการเดินทางสวยงามมาก ครับทอดแห การเดินของสูงครับนี่โชว์ลีลาการเดินของสูงให้น้องเราให้เห็นหน่อยจะวิ่งก็ได้นะครับเนี่ยจะวิ่งก็ได้ฮะ ถ้าเดินไม่คล่องไม่เก่งเนี่ย ต่อสีส้มครับ ในกลุ่มนี้เป็นกลุ่มจากอำเภอปัตตานี2โรงครับโรงเรียนวัฒนธรรมอิสลามกับโรงเรียนอันบายะอันอิสลามอย่างเลยครับ เพราะไม่มีเครื่องเป่า เป็นการให้จังหวะนะครับ แดง ประกอบด้วยโรงเรียนอิสลามประชาสงเคราะห์โรงเรียนอิสลามนิติวิทย์ โรงเรียนอิสลามดูวาและโรงเรียนภักดีวิทยา มีนักกีฬากองเชียร์เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ 1,740 คนครับ สวยงามเลยครับจากทุ่งยางแดง หมดครับเข้าสู่กลุ่มใหญ่เลยทีเดียวกลุ่มที่11ครับสลินบาดงบายูสลินดงบายูนะฮะ นี่จากอำเภอสายบุรีและไม้แก่น นี่เป็นวงโยธวาทิตจากโรงเรียนอรุณศาสตร์วิทยา มีทั้งโยธวาทิตมีนักเรียนมาแปลอักษรนะฮะนี่เจ้าภาพปีที่แล้วครับ ปีแล้วนี่เจลาบีเกมครับเจลาบีเกม ครับปีนี้สันกาลาคีรีเกม สวยงามครับนี่จาก กลุ่มสลินดง ขอเสียงปรบมือต้อนรับวงโยธวาทิตจาก ก็เป็นริ้วขบวนเทิดไทยองค์ราชินี ในโอกาส วันที่ 12 สิงหาคม เป็นขบวนต่อต้านยาเสพติดครับ เป็นคำขวัญของอำเภอสายบุรี คงเป็นที่ได้ทราบแล้วเมื่อสักครู่นะครับ กลุ่มที่11นี่เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใหญ่ ก็มี นักกีฬาและกองเชียร์ทั้งสิ้น ร่วมๆ 4,000 คนครับ 3,642 คน ส่วนของกีฬาที่แข่งขันเสร็จสิ้นทราบเบียดกับอะไรอยู่ครับอาจารย์ดามาครับ เบียดกับทีมไหนอยู่ครับตอนนี้ข้อมูลในเรื่องกีฬานี่กลุ่ม11กับกลุ่มไหนครับที่แย่งกันอยู่ นำริ้วเลยนะฮะ ขับ90นะฮะขับไม่เกิน90นี่ช่วยชาติประหยัดน้ำมัน นะลูกๆน้องๆเนี่ยมารณรงค์ให้ อาหนุ่มๆนะครับประหยัดน้ำมันขับความเร็วไม่เกิน90ยุคของน้ำมันแพง ยุงลายนะฮะนี่กันไข้เลือดออก ต้องตบอย่างนี้ฮะตบยุงนะ ในแต่ละปีนี่เราต้องสูญเสียไปไม่ใช่น้อยนะครับสำหรับยุงลาย ยังอยู่ในกลุ่มของกลุ่ม11ครับ กลุ่ม สลินดงบายู สมบูรณ์ อาจารย์กำลังมองอยู่ ยังอยู่ในชุดของกลุ่มสลินดงบายูนะฮะ ริ้วขบวนจากกลุ่มสลินดงบายู ทุกขบวนนั้นจะเน้นในเรื่องของการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในขณะที่ โรงเรียนอรุณศาสตร์นะครับจะสอนด้วยข้อความ Just say no ต้องปฏิเสธนะครับ เป็นแฟนซีจาก รู้สึกว่าจะเอา แผ่นดิส แผ่นซีดีนะ นำมาใช้ประโยชน์ การรณรงค์ในเรื่องของการปลูกต้นไม้รักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ นี่ยกน้ำหนักครับ <laughs> นี่ครับ ต้องอย่างนี้ครับนี่ นี่ขวัญใจของชาวไทยครับ ครับ ยกน้ำหนักนี่ต้องโชว์การยกไปด้วยนะฮะ ในสังกัดกลุ่มครับประกอบด้วย โรงเรียนรัศมีสถาปนา โรงเรียนดารุลมุสลิมวิทยาโรงเรียนธรรมพิทยาคาร โรงเรียนสันติ พิอิสลาม โรงเรียนยุวอิสลามวิทยาโรงเรียนวิทยาศิลป์ อยู่ในกลุ่มที่ 8 นะครับเมื่อกี้นี้รัศมีสถาปนาดารุลมุสลิมวิทยา ธรรมพิทยา ไกลนะครับ อย่างกระเพาะอย่างไม่แก่นี่80อันนี้เป็นโรงเรียนวงโยธวาทิตจากโรงเรียน สายบุรีอิสลามวิทยานะครับ นี่เป็นกลุ่มที่10นะกลุ่มที่10กลุ่ม ครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับหน่วยกีฬาจากสายบุรีกลุ่มที่10ครับ กองเชียร์ชอบใจนะฮะมันจะ เป็นการแสดงที่ไม่ได้แจ้งมาล่วงหน้า ก็เรียกว่าอุบไว้นะอุบไว้ มองทางด้านของอัฒจันทร์โรงเรียนมูลนิธิอาชีพสถานนะครับนี่ ลายสอนด้วยข้อความโอท็อป นี่กำลัง warm up อยู่ เรียงแถวครับ เนื่องจากว่าข้อมูลนี้ไม่ได้ทราบมาล่วงหน้านะครับ เป็นการเซอร์ไพรส์ท่านประธานนะฮะ คือว่าต้องมีทีเด็ดครับ ถ้าไม่ทีเด็ดเนี่ย ตัวอะไรครับสบวใช่ไหม ตัวอักษรสบวสายบุรีวิทยา สายบุรีอิสลามวิทยาครับ น่าจะเป็นแบบสอรีนะครับ จะดูต้องรีตานะฮะ จะดูอักษรต้องรีตาถึงจะมองเห็นนะ
Siapa ya?
ใช่ครับ อ๋อสววสอวนะฮะ สายบุรีอิสลามวิทยาแต่สลับด้าน